รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย สลากออมสินพิเศษ จากธนาคารออมสิน โทร 1115 บริษัทโอสถสภาจำกัด เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปันฝันปันยิ้มค่ะกับดิฉันซีฉัตรปวีตรีชัชวาลวงศ์ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการปันฝันปันยิ้มได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งทางททบ 5 แห่งนี้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ดีซึ่งมีแนวคิดเกี่ยวข้องกับการเปิดโอกาสให้มีความเท่าเทียมกันของคนในสังคมทุกคนสามารถสร้างความฝันเป็นจริงขึ้นมาได้ด้วยการหยิบยื่นโอกาสของคนในสังคมนี่แหละค่ะตอนนี้ซีอยากนำเสนอเรื่องของผู้พิการทางการมองเห็นแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแม้โลกของผู้พิการทางการมองเห็นนั้นจะมืดมิดแต่เขาสามารถสัมผัสทุกอย่างได้ด้วยใจค่ะในวันนี้จะพิเศษสักเล็กน้อยค่ะเพราะว่าดาราจิตอาสาของเรานั้นจะพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งวิธีในการสัมผัสเพื่อมองเห็นได้เป็นแนวความคิดที่ดีมากของเรื่องของพิพิธภัณฑ์สัมผัสค่ะก่อนอื่นที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปรับชมเรื่องราวที่รายการของเราเตรียมมาเป็นอย่างดีเพื่อนำเสนอในตอนนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการเราร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆหรือหากพบเห็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจจากการให้โอกาสของคนในสังคมก็ส่ง SMS มานะคะที่ 4155568 ค่ะช่วงนี้ไปพบกับดาราจิตอาสากับกิจกรรมของรายการในวันนี้เลยค่ะ
ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้ สนับสนุนโดยบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
ต้องขอบคุณค่ะที่มีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ มีโครงการแบบนี้ขึ้นมาก็ทำให้เราหันมามองบ้างว่ามีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ แล้วใหม่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ช่วยทำให้โครงการนี้มีต่อไปเพื่อน้องๆที่มีข้อบกพร่องนะคะ อย่างเช่นวันนี้ที่มาเนี่ยทำให้น้องได้มีรอยยิ้ม หนูเชื่อว่าน้องจะจดจำวันนี้ไปตลอดแน่นอนค่ะ ก็ต้องขอบคุณโครงการดีๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ใหม่ดาวิกานะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์การแพทย์ศิริราชนะคะ แล้ววันนี้นะคะใหม่จะพาน้องๆไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์สัมผัสค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีนัดกับน้องๆที่มีปัญหาบกพร่องทางการมองเห็นนะคะ และตอนนี้น้องๆก็รอใหม่อยู่ข้างในแล้วด้วย ก็ ไปหาน้องๆกันดีกว่าค่ะ พี่คะพิพิธภัณฑ์สัมผัสไปทางไหนคะ โอเคค่ะ โอ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าพิพิธภัณฑ์สัมผัสอยู่ข้างใน น้องๆรออยู่ และตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่หน้าห้องพิพิธภัณฑ์สัมผัสแล้วค่ะ ก็น้องๆนะคะ ก็รออยู่ข้างในแล้ว เราไปหาน้องๆกันดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณชัยยศเจริญสันติพงศ์นะคะ เป็นนักวิชาการศึกษาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชัยยศัค่ะ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอถามวัตถุประสงค์แล้วก็ ที่มาของการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์สัมผัสค่ะ
ก็จริงๆคือพิพิธภัณฑ์สัมผัสเนี่ยนะครับจัดตั้งโดยความร่วมมือของจะมี4หน่วยงานนะครับก็คือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับวิทยาลัยราชสุดาของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้วก็มูลนิธิช่วยคนตาบอดนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยก็คืออยากให้คนที่บกพร่องทางการเห็นเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้นะครับผ่านทางการสัมผัสแล้วก็ ผ่านการฟังจากโสตทัศนูปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับก็คือจะมีการเล่าเรื่องต่างๆให้เขาฟัง
ได้ข่าวว่าช่วงสิงหาเนี่ยจะมีนิทรรศการอะไรมาเปิดคะ
จริงๆนิทรรศการสัมผัสเนี่ยนะครับเราทำเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาถในโอกาสที่ท่านอายุครบ 80 พรรษานะครับ ก็จะมีเฟสแรกก็คือเป็นเรื่องของโครงการในพระราชดำริ นะครับเฟสแรกเนี่ยเราจัดแสดงมาประมาณ1ปีละเราก็เปลี่ยนตอนนี้เราเปลี่ยนนิทรรศการมาเป็นเฟส2ทีนี้เฟสแรกเนี่ยเราก็จะเอาไปเป็นนิทรรศการสัญจรนะครับตอนนี้เราก็จะเอาไปสัญจรที่เชียงใหม่ โรงเรียนสอนคนตาบอดที่เชียงใหม่ก็คือจะเป็นในช่วงเดือนสิงหาส่วนเฟสนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพของผู้มีปัญหาทางการเห็นผู้บกพร่องทางการเห็น นะครับก็ด้านในก็จะเป็นเน้นให้เข้าใจเรื่องระบบการทำงานของร่างกายรู้จักการดูแลสุขภาพแล้วก็ สามารถเรียนรู้การป้องกันตัวเองจากโรคต่างๆที่อยู่ใกล้ตัวเราได้
สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงพิพิธภัณฑ์สัมผัสบ้างคะ
พิพิธภัณฑ์สัมผัสเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะครับก็จะ อยู่ในจะเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์การแพทย์ศิริราชนะครับ ก็จะเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้า ปิดขายตั๋วตอน 4 โมงเย็นแต่ว่าสามารถชมได้ถึง 5 โมงเย็น สามารถชมได้ทั้งผู้บกพร่องทางการเห็นนะครับแล้วก็คนตาดีก็มาชมได้ผู้บกพร่องทางการเห็นเนี่ยก็จะได้ความรู้จากการดูแลร่างกายของเรานะครับความเข้าใจในการทำงานของระบบต่างๆของร่างกายการดูแลตัวเองเบื้องต้นพูดง่ายๆนะครับสำหรับคนตาดีที่มาชมก็จะเข้าใจการใช้ชีวิตของผู้บกพร่องทางการเห็นมากขึ้น รู้ว่าการเรียนรู้ของเขาเนี่ยลำบากกว่าเรา เพราะว่าเวลาเราเข้ามาชมเนี่ยคนตาดีต้องปิดตานะครับปิดตา
อ๋อ
ทำเหมือนคนบกพร่องทางการเห็นเลย
ค่ะ งั้นแปลว่าวันนี้ใหม่ก็
นะครับ
ต้องปิดตาเข้าไป
ใช่ แน่นอน
อ๋ออยากเห็นว่าเป็นยังไงค่ะแล้วหนูจะพาน้องๆเดินหรือน้องจะพาหนูเดิน
ต้องดู ผมว่าน้องๆอาจจะพาน้องใหม่เดินมากกว่า
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณพี่ชัยโยมากๆนะคะส่วนช่วงหน้านะคะเราจะพาน้องๆเข้าไปแล้วค่ะ
ยินดีครับ
และในนี้เขาก็จะบอกว่า ถ้ามันเป็นโรคอะไรขึ้นมาต้องรีบไปหาหมอเลยวิธีรักษาค่ะเนี่ยบอกมาเลยค่ะ น้องๆได้ความรู้เต็มค่ะ